พามาเลาะสะพาน เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานกลับบ้านกันนะคะ คืออยู่นานไม่ได้เพราะว่าลมมันเย็นมาก มือเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ดูหิมะเขาเกาะตามรั้วนะคะ เนี่ยบ่ายสองเนี่ยแดดเริ่ม เริ่มหายแล้วนะคะ ข้ามสะพาน อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ตรงนี้เขาจะเล่นสกีกันข้ามมาฝั่งนี้นะคะ มือสั่นเพราะว่า ความที่ลมมันเย็นเนาะ แม่น้ำตรงนู้นก็ยัง เอ่อ ยังไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ ก็ยังเป็นแม่น้ำไหลอยู่ ดูข้างล่าง ข้างล่างนั้นก็หิมะท่วมต้นไม้นะคะ แม่น้ำก็หิมะปกคลุมนะคะ น่าจะมีคนเล่นสกีมาฝั่งนี้เราต้องหลบเขานิดนึงนะ โอเค หลบนิดนึงก่อน ขอยืนก่อน อุ้ย ไปค่ะ กลับบ้านกัน คือตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่เขาทำไว้ให้คนมาเล่นสกีไง ถ้าเรามาเดินนี่ก็มันก็จะเป็นการแบบรบกวนเขาเนาะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน วันนี้ก็พามาเลาะเนาะ เพราะว่าอากาศมันติดลบแค่สิบ ถามว่ามันเย็นไหมมันเย็นค่ะ เพราะว่าลมมันเย็นมาก ก็เป็นบรรยากาศอีกอีกแบบหนึ่งเนาะ ปั่นจักรยานมา <laughs> เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วค่ะ เออ ทางขึ้นเขาทางคนเดินแล้วขึ้น เลาะป่าเข้าบ้าน แสงแดดรำไร อันนี้เป็นร่องสกี จริงๆเราเดินไปได้ไหม เราเดินไปได้ แต่ว่าเราไม่อยากไปเดินรบกวนคนที่เขาเล่นสกีกันนะคะ เราก็ให้เขาเล่นกันแบบสบายๆ ไม่มีคนเดินผ่านเนาะ เพราะบางทีเขามาเร็วๆ ลง ลงเนินมาเร็วๆอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะชนเราได้ ไปค่ะ เดินกลับบ้านกัน เอามือก็คอยแต่จะไป เขาเรียกอะไรนะ ปิดหน้ากล้อง เนี่ยค่ะบรรยากาศความหนาวเย็นอีกขั้วอีกฝั่งฟากหนึ่งของซีกโลกหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ฟินแลนด์นะคะ หิมะเยอะมากแล้วก็หนามากนะคะ เพราะว่าหิมะตกแทบจะทุกวัน ต้นไม้นี่จะเป็นสีขาวเพราะว่าหิมะเกาะนะคะ โอเค จักรยานเราอยู่ตรงนั้น ไปค่ะ อันนี้ หนาวค่ะ โอเคค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่ See you next video. Thank you and moi moi.